สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะเก็บปูเก็บป่าเรียบร้อยแล้วสาวเฉิ่มสิพาพี่น้องเข้าดอนเนี่ยค่ะ ดอนเฮ็ดเผิงตับเต่าเนาะค่ะหรือว่าเห็ดเผิงทามบ้านสาวเฉิ่มนี่แหละค่ะบัดเทื่อฝนตกมาใหม่ๆสิเพิ่นออกเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเคยออกแต่ว่าปีนี้ถูกเผาแน่เนาะค่ะเจ้าของที่เพิ่นกะเผาไปอันก็สิเฮ็ดเต้าเพิ่นก็สิเต้าเฮ็ดนาแล้วเนาะเธอเนาะ
ถือกิน แม่น
แต่ว่าการมาล้อรุ่นกันก่อนค่ะมาล้อรุ่นกันว่าสิเกิดหรือบ่เกิดสาวเฉิ่มก็สิพาพี่น้องเนี่ยค่ะไปหาน้ำกันเนาะค่ะเก็บนี้กันก่อน หาเบิ่งดิ ทุกปีออกอยู่มอๆนี่ดิ แต่ว่ากันน้ำท่วม
ท่วมน้ำท่วมครับ
ทุกปีตรงนี้ยังเป็นป่าเหมือนเลยเนาะเดี๋ยวเนาะนี่จะออกบริเวณนี่แหละค่ะ เบิ่งซอยกันเด้อเถอะ คันเกิดก็สิดอกน้อยๆอยู่เด้อค่ะเพราะว่าฝนเพิ่งตก นี่เนาะเสียดายนี่เนี่ยน้ำสิบ่ปีที่แล้วน้ำบ่ได้ท่วมนี่เนี่ยค่ะ
ไป เลาะไปเรื่อยๆเนี่ยต้นหูลิงบ่เถอะ
เบิ่งถึงความใจมันเด้อเนี่ยนนๆขึ้น เบิ่งซอยกัน
ไปครับ
มื้อนี้น่ะสิเกิด เพราะจะเลียวเขามาเป็นใบไม้กัน
เดี๋ยวเลาะกันครับนี่แหละพี่น้อง
น้ำท่วมบ้านเพิ่นก็จังออก อยู่ในน้ำก็ออก บ้านเราก็บ่ออกเนี่ย โอ้
ไปครับเลาะไปเรื่อยๆ เดี๋ยว
เฮ้ยนะ อีหลีเถอะพูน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 เบิ่งนะระวังเหยียบเถอะเบิ่งแน่เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยขอบคุณเด้อ
ไปครับพี่น้อง เห็นแล้วครับเห็นแล้วไป นี่พี่น้องนี่
คนจะมาเหยียบดอกน้อยเพิ่นเหมือนนี้
เห็นแล้ว เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
ว้ายพี่น้องมึงดูอุ้ย
อู้สีดอกเลยใกล้ๆกัน
โอ้ย เจ็บ โอ้ยมาพี่น้อง
หมดแล้วครับ
โอ้ย
นี่พี่น้อง
น้อยอีหลีพี่น้อง
กำลังเกิดเลย
ว้าย โอ้เสือเพิ่นเนาะเธอเนาะกำลังเกิดกำลังเกิดโอ้ยขอเก็บดอกนี้ก่อนโอ้ ว้าย น้องบ่ได้เอามีดมานำเด้อค่ะเมื่อกี้อีปูก็เลยเลยเบิ่ง แสดงว่าเราไปสนถึงป้อมเนาะเธอเนาะ
แม่เราเป็นเบิดเลยมั้ยนี่
น้องกำลังงาม หนึ่งดอก ว่ามันเป็นเงาเดียวกันหมดบ้าน
เราเดียวกัน
โอ้ เอาพี่น้องกำลังงาม คือว่าเพิ่นสิบ่เกิดเนาะปีนี้เนาะถูกเผาด้วยเนี่ยค่ะ สองดอก เงาเดียวกันอีหลี สามดอกสี่ดอกเนาะเธอเนาะได้สี่ดอกแหกหมานละค่ะ มาเบิ่งอีกมื้ออื่นก็มาอีกเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นเกิดทุกมื้อนะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเขาจะมาพร้อมกันเบิ่งกัน
สี่ดอกครับ
ได้แกงแล้วเด้อค่ะสี่ดอกแล้วค่ะ
ไปครับอย่างเธอหมุนของเรา
หาบ้านเสียเที่ยวค่ะเอาน้ำมันไฟกัน
เต็มเลยตัวนี้แหนงมัน
เอาจังใดดีเนาะ <laughs> ขอยืมมันนี่ซะเลยค่ะมีดก็ไม่ได้ออกมาเนาะ มาหาอีปู อันจิเลยเมื่อกับย่านเสียเที่ยวซื้อๆค่ะ
แหนงมันก็งามพุ่น
ดวงต้องเข้ากับน้ำใหม่ดอก มาหาเห็ดยังมาได้น้ำใหม่อยู่
ไปครับ เราไปเรื่อยๆครับ
ไปค่ะเลาะมึงเห็ดก็นะพี่
พี่น้องออกเถอะอู้สองดอกมัน
เล่นกันเนาะ
ดอกงามเลยดอกงามเลย
นี่ไง ออกอยู่เนาะ
ออกอยู่เราไปจำใจเหมือนกันมั้ย
พอได้แกงอยู่เด้พอได้แกงอยู่เด้ กำลังสวยพี่น้อง ออกมือเดียวคือบานแท้แสดงว่าเป็นรอยออกอยู่เรื่อยอยู่ดิเนี่ยเธอ
ไป
เลาะไปใส่ห้วยเนี่ยฮะ
เราไปนี่ก่อนเนาะ ไปพี่น้องไป
ดอกนี้ โชคดีบ้างมั้ย
ไปครับ
สองสามดอก
เดินไปแล้วไป ใส่เถอะอู้ แม่นดีเถอะไปแบบเสีย
พี่น้องบุญหนังไหมบุญหนังโอ้ยเคลียร์เอาเคลียร์เอาเถอะ
อู้นี่ เขียวเขียว
กำลังออกกำลังออกโอ้ยสันเดี๋ยวพี่น้องมึงค่ะปัดให้เบิ้งก่อน
อู้หลายเลยอ่ะ
พี่น้องเห็นปะ
พูดล่ะ
บุญหนัง
เป็นเงาต้นจันทร์
นะพี่น้อง นะเห็นปะค่ะบุญหนังไหนบุญหนังค่ะ ว้าย หนึ่ง
หนึ่ง
ดอกต้นตำมันก่อนปะแล้วยังขอเหยียบเฮ็ดนะไม่มาด้วยเถอะ
ไม่ยังไง พี่น้องมึง
กำลังออกค่ะมาค่ะบุญหนังโอ้ยหมด
โอ้เน่าก็มีหน่อย
ไป
นี่ไฟเน่า
เน่าแต่ว่าเกิดจะเก้าป่ะ
เออนี่เน่าเต็มเลย
โอ้ย เน่าเต็มเลยแต่ว่าเกิดก็โดนแล้วตัวนี้พี่น้อง
ก็โดนแล้ว
อันนี้สุดไม่เพิ่นเนาะ
โอ้โหเน่าจริง
พี่น้องเน่าเอเล่เต็มไปหมด
เน่าอีหลีเลยพูดน่ะ
โอ้
เน่าไปใหญ่ถึงเลย
เน่าแต่ว่าคือห้อยคนเหยียบเนี่ยเถอะ
หัวเหยียบ
หัวเหยียบเนาะแต่ว่าปะเพิ่นบ่ได้เน่าแหม หนึ่งพี่น้องพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นั่นนี่ด้วยค่ะ
พี่น้องมึงนี่พี่น้องมึงนี่
โอ้เอ้ยหัวเหยียบอีหลีพุ่นน่ะเธอเต็มเตะเป็นหมดเป็นเสื้อเป็นเสื้อตกไปตกไปเป็นเสื้อ
หัวเหยียบเนาะ อันนี้เปื่อย
นี่ ค่ะมาเลี้ยงหัวพร้อมนะค่ะนี่นะ
ไม่ใช่อะไร
ที่เอาแต่พ่อที่ว่าพ่อเห็นเห็ดก็
นี่เห็ดต่อ
เอาพีซื้อได้เนี่ยค่ะมันสิพยายามบ่เคลียร์ มาเถอะพี่เถอะพี่
นี่แล้ว สองหรือสามดอก
โอ้ยนี่
นี่กินน้ำเพิ่นอยู่
กินอยู่ค่ะ ว่าสิบ่ได้เก็บเห็ดเผิง
นี่หนึ่ง
บ่ได้เก็บเห็ดเผิง น
สองี
่โอ้งามนี่
งามไปครับ
กลุ่มนี้เนาะเธอเนาะกลุ่มนี้ได้นึงนี่
พี่น้อง
บานละ เฮ้ยเอาละบ่าเห็ดหัวตะออกซั่นพูดนะจนบานแล้วพี่น้องเอาบัดเนี่ยสิเต็มถังแล้วล่ะ
ดอกหนึ่ง
<laughs> ดอกเดียวก็เต็มถังได้เด้อค่ะเห็ดอันนี้แหละ
รอไปเรื่อยๆพี่น้อง
คันได้เห็ดดอกง่ายๆนะดอกเดียวก็เต็มถังแล้วเธอเนาะเออเห็นปะ นะ พี่น้องดอกขิงเพิ่นก็มี นี่ เอา พี่น้องค่อยๆเก็บไปค่ะเกิดอยู่เนาะเธอเนาะ
ไปครับ นี่นัดก็เกิดแล้ว
ต้องเบิ่งดีๆเด้อพี่น้อง มีเพิ่นหัวตะออกก็มี โอ้ โชคดีค่ะหัวตะเกิดเคลียร์เบิ่งดีๆเด้อเธอพุ่นไป
แถวนี้กันเถอะ
พี่น้องบอกแล้ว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 มันหัวตะออกตึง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 โอ้ยพูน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 ว้ายพี่น้องเดี๋ยวจะเสียวเด้อค่ะ กินค่ะนี่ โอ้ยพูนพูนพูน
นี่แค่
โอ้ยเบิ่งดีๆเถอะยังนอกเพีย
ละพี่
โอ้ยพี่น้องพี่น้องขาฝากกดไลค์กดแชร์นั่นเด้อค่ะเห็ดออกค่ะว้าย โอ้ยโอ้ยมีแต่ไม่ได้ออกมาได้อค่ะแกะเอาค่ะนี่
ใหญ่
มาเลยค่ะ
คอยเคี่ยวได้อยู่ดอนเนี่ย
มาเลยมาเลยว้ายโอ้ยออกแต่ว่าออกเป็นกลุ่มอยู่แล้วค่ะออกเป็นกลุ่มอยู่พี่น้อง เป็นกลุ่มอยู่ค่ะ โอ้ งามนี่ นี่ละที่ไฟฝันว่าต้องออกมือนี่เนาะเธอเนาะบอกละพี่น้องนะ มาเบิ่งสามดอกนี่ค่ะ
นี่พี่น้อง
พี่น้องพี่น้อง
สี่ดอกครับ
เอาคุณบอกเลยผม
เลขหกครับพี่น้อง
<laughs> สี่ดอกค่ะโอ้
โอ้
เบิ่งคักแล้วเธออย่าเพิ่งไปสี่อ่ะ
ไปครับ
ที่แบบนี้เด้อค่ะมันเกิดอยู่นอกๆไม่ใช่แบบพี่น้องเพราะว่าเป็นดอนเก้าเพิ่นเนาะเธอเนาะ ต้องเบิ่งคักๆเลยมือ ว่าเป็นหัวตะออก ว้ายนี่เด้พี่น้อง ดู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 โอ้ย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 ค่อยๆค่อยๆขอบพระคุณเด้อ นี่งาแถวนี้เด้อ ทานลูกทานหลานเด้อ ดูพี่น้อง ว้าย พี่อีกก้อนพี่อีกก้อน
พี่ไปเรื่อยๆน้ำปลา
พี่อีกก้อนค่ะ พี่เถอะพี่โอ้ยเดี๋ยวคุกเดี๋ยวคุก
ไปใช่พี่น้องเห็นแล้ว
พูดพี่น้องโอ้ยได้แบบนี้จะดอกงามๆค่ะ โอ้ยโอ้ย
มีเก็บน้ำเพิ่นอยู่พี่น้องเห็ดผึ่งเขาก็ได้
ไปเก็บน้ำเพิ่น
มีสองดอกแล้วตอนนี้
เก็บน้ำเพิ่นอยู่สองดอกอยู่นี่พุ่นดอกนี้เต็มไปเลยเพ้อ เก็บน้ำเพิ่นอยู่อ๋อ มีของเสียวนะคะพี่น้อง
ดีๆเนี่ย พี่น้องเห็นดีๆนะ
ดีเด้อค่ะเพราะว่ามือนี้เพิ่นยังบ่ดอกเถาเพิ่นสิเด็กๆยังได้อีกดอกนึงเพิ่นยังบ่ดอกเถาเพิ่นสีบ่เหลืองค่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นคือใบไม้นะคะเจ้าเนี่ย
พี่ครับ นี่
น้ำพูดเห็นบ่เพิ่นน้ำไปพูดนะ ค่อนข้างที่จะยากค่ะ
คอยพี่เอาพี่น้อง
ที่จะบ่เห็น
ถือฝนเนาะ
ถึกฝนค่ะนี่พี่น้องเห็ดเผิ่งค่ะ
เบิ่งดอกนี่ครับอู้อีกสองดอกพี่น้อง
ไง ดอกนี้กับดอกน้อย
คอยพี่เอาเลยคุณ
ลองมือกล่องดูสิเพิ่ง
เห็ดพึ่งทามหมดเลยพี่น้อง
นี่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 หนึ่ง
โอ้ดอกงาม
ดอกใหญ่พี่เสือมาทางนี้
นี่พี่น้อง
หานเอาเลย หานเอาเลย โอ้ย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 
เต็มคู
สั้นหมดละ แกออกเขาค่ะ เฮ้ยพี่น้อง มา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  เห็ดให้
เฝ้าเห็ด
คุเฝ้าเห็ดในหูดำว่าอีหยังจะบ่ตั้งหลายเทื่อน่ะ คุเฝ้าเห็ดหมายถึงว่าเอาคุมาตั้งไว้นี่บ่เห็นเห็ดค่ะปัจจุบันคืนมาเอาคุแล้วดอกเห็ดโอ้ยไอ้ตะลุนนี่นี่เนาะเธอเนาะ โอ้ยพี่น้อง
งาม
ตะลุนนี่ค่ะเต็มถังแล้วเอาหาอีกคนแล้วค่ะ
นี่เลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง
พี่น้องสีเห็ดกับสีใบไม้
สีเห็ดใบไม้อันเดียวกันดำปื๊ดครับ
มื้อนี้แห้งอันเพิ่นถือ อีหยังก็
ฝน
ฝนเนาะ คือฝนน่ะ ฝนตกมามือเดียวเห็ดออกซื่อๆเงืดนี่พี่น้อง ออกบ่ออกซื่อๆที่มัน บานเกือบเผาแล้วเนาะเธอเนาะ โอ้ยระวังเครือนี่เด้อค่ะมีแต่หนามพี่น้องเนี่ยมันไม่ทุกปีเพิ่นบ่ทางบ่ค่ะน้ำคูเนี่ยเนาะเธอเนาะ เออเต็มไปที่นะคะ
ไปครับ ทางพี่น้อง
มองเคยได้เห็ดนะมาแล้วพี่ เออ
ใช่นะ
ได้ทั้งนี้
พี่น้อง
เห็นบ่ค่ะ
โอ้เกิดเยอะซอกสี
ดีนะพี่น้อง ดูนี่หัวจะออกคักแนมเลยค่ะ
ไป
เดี๋ยวรออีกก่อนเด้อค่ะบัดเนี้ย นี่พี่น้องมาเลาะเดิงน้ำทามจังสิค่ะ เนี่ย เราเบิ่งน้ำทามเด้อค่ะแมวดำแล้วก็ไปหมุนเบิ่งอยู่ สมก็เลยถ่ายอยู่น้ำนี่ค่ะ เครือมันแสงค่ะ เกิดลาพุ่นน่ะเต็มเลยพุ่นน่ะเนี่ยเด้อค่ะเครือมันแสงนี่ใบนี้น้อยคือใบไผ่เนี่ยค่ะเนี่ยเงานี่แห้งลายพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้หนาแรงปีหน้าพุ่นละค่ะ ได้มาขุดอีกแน่นอนนะปีนี้เพิ่นลื้อหมดขุดหมดเนี่ยค่ะพุ่นน่ะ โอ้เงานี่เกิดคัก ต้นเครือมันแสงพี่น้อง ปีหน้ามาขุดอีกค่ะพี่ ขุดตั้งหัวปีเขาได้หัวใหญ่ พุ่นน่ะ พี่น้องมันเครือมันแสงปีนี้สมามาพรวนดินให้เพิ่นเนาะพุ่นน่ะเต็มไปหมดค่ะ ขึ้นคักพุ่นน่ะ น่ะ ปีหน้ามีทางขุดแต่ว่าเพิ่นสิทันกันบ่ผู้ชายเนาะค่ะเพิ่นจะขุดเก่งส่วนหลายเพิ่นพลังหลายค่ะ
หอดบ้านพี่น้อง
ฮอดบ้านแล้วพี่น้องมึงเห็ดด้วยค่ะ
ดอกงาม
จะเสียวเสื้อเพิ่นไว้เด้อค่ะเดี๋ยวนี้มาเฮ็ดเสื้อเนาะเธอเนาะบัดนี้เนาะ
จำได้
สิมาร์กแล้วจะเฮ็ดเสื้อเพิ่นไปเบิ่งใน YouTube แล้วก็สิไปบ้านใส่กกแข ลองเบิ่งดูเพิ่นสิเกิดปะ
สีบ่เห็น
นะอยากได้ซ้ำนี่หมดนี่
สีใบไม้
เนี่ยค่ะคันหางเพิ่นหางลุ่มเพิ่นเป็นสีดำๆอยู่นี่ไปว่าเพิ่นดอกนุ่มเด้อค่ะ นี่นุ่มๆเลย อันนี้ก็บ่ได้เสียหายนะคะ มือเดียวเพิ่นก็ง่ายได้ซ้ำนี่แหละเฮ็ดสนิทนี่นะ นี่ เพิ่นมีเสื้ออยู่แล้วเนาะค่ะเพิ่นรอแต่ความซื่น โอ้โหดูพี่น้อง เนี่ยเกิดมันว่าเห็นดอกนี่ต้นนี่ คันเป็นเพิ่นบ่เผาปีนี้เนาะ เสียดาย เห็ดเพาะกับเพิ่นก็ออกเด้อค่ะโอ้ยรู้แล้วไปเบิ้งใส่นะเถอะ
ต้นม่วง
บ่ไปเบิ้งนี่นี่ ของตะของนั่นน่ะเห็ดทานน่ะ เนาะ เบิ่งเห็ดทานค่ะ
มีแต่ได้จะไปครับ
ตอนนี้สิไป เพิ่งสิไปเอามดแดงอีกพี่น้อง
หมดแดงครับพี่น้องอีตำ
มดแดงน่ะเป็นตะยะอันเป็นตะอันซ้อน
มันซ้อน
หาเบิ้งแต่ว่าไข่สิเป็นยังไงเนาะเขาลองแง่หังหน่อยเบิ้งไข่แตกโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะออกอยู่เรียกค่ะ
เนียน
โอ้ไปเลาะขายคนญาติกันตีกันเด้อนี่บ่ไปขายดอกเพิ่นสิเครียดให้เขาเซลมันไม่ได้กิน
มาขายอ่ะ เนี่ยเสียมาทางนี้
ไว้ติแกงกินแซ่บๆเขานี่ล่ะ ถ้าเพิ่นไปขายมีเพิ่นสิโอ้ยยามมีของแซ่บบ่มาฮอดเนาะบ่ซื้อน้ำดอก <laughs> ดูนี่พี่น้องเนี่ยนะ ใส่นมเนี่ยค่ะอันนี้ใส่นม
เนี่ยฉันบอกเลขนะ ดอกนี้เนี่ยเด้
หก
หก
หกหรือเก้า 692เพิ่งสิแยกดอกซุ้มนี่ กันซ้อนเด้อพี่น้อง อยู่ในป่าเขาบ่ได้ซ่อมให้เบิ้งสิมาซ่อมอยู่บ้านพี่ให้เบิ้ง
ไปเก็บปูเลยเลยแล้ว
เลยค่ะบ่ได้เอามีดหยังไปเลยน้องไม้ก็เกิดก็บ่ได้เอาพี่น้อง
เอาบ่ต้องเตรียมอุปกรณ์เข้ามัน
นี่ ปืบปืบ ปืบ ปืบ
อืม
หน่อไม้มื้อวานนี่ก็เอามาต้มแล้วก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มแช่ไว้ละค่ะหน่อยาวๆน่ะเอามาฟักหมดค่ะ แต่ว่าบ่ได้ทายทำหยังเลยเด้อพี่น้องมื้อวานนี่น่ะฝนตกหมดมื้อหมดเว้น ตั้งแต่ไปหาหน่อไม้มาก็บ่หยุดฟ้าก็เหลื่อมคักสุดๆก็บ่สู้ล่ะค่ะ อยู่นาแฮงอยู่กลางแจ้งสุดๆก็ได้ดับโทรศัพท์ไว้งานนี่หยังก็บ่ได้เบิ่งเลยนะเมื่อวานนี่ค่ะ อีหยังล่าซ่าก็ต้องขออภัยนำเด้อพี่น้องอุ้ย ใครอยู่เพิ่นแน่นหนาดีบ่ค่อยอันนั้นดอก บ่ค่อยหักดี
อืม ดอกงาม นี่ นี่เสียงเถอะอันนี้อยู่ ดอกเดียว
อันนี้ดอกเดียวอันยุกกจาน
กกจาน
ถึงขู อันซ้อนน่ะเถอะหน่อมูลเอเล่เกิดจากอีหยังบู้เสือมางัวเหยียบคัก
มันนี่เด้งัวเหยียบ
มูลคักเลยแหละ งัวเหยียบ สามดอกนั่นผาโศกน่ะเถอะหน่อตั้งโทโลอยู่
ตั้งกระโหลกเลยยาวเลยครับ
ถ้าสั่นเขาไม่ได้ไปพ่อ
บ่คิดว่าจะได้เก็บเห็ดว่าจะเก็บมื้ออื่นมื้อฮื้อไป
โอ้ยมือสั่นมึงดูพี่น้อง มือสั่น ดู
ดอกสินะเนี่ย
เนี่ยนี่แหละผาโศกนะพี่น้องเนี่ยสามดอกนี่ผาโศกเบิ้งเสี่ยวให้เบิ้งสามดอกแรกนี่ผาโศกนี่เฮ้ยสี่ดอกนี่แหละเนาะเธอเนาะ
สีดอก
นี่ผาโศกเลยเนี่ย
อันนี้ก็สีขาวเหมือนตัวนี้เหรอ
บอได้ขามนี่เนี่ยมันเป็นสีขามสีดำเพิ่น
นี่เด้ บ่นะเดี๋ยวจะถอดหมวก
อันนี้อยู่ทั้งโคก นี่ จุแรกนี่หนึ่งสองนี่ นี่ นี่เนาะเธอเนาะนี่เนาะ
อืม
จุแรกนี่ผาโศกเนี่ยผาโศกเลยเนี่ย ผาโศกเลยมืออื่นเพิ่นสิทางขึ้นเด้อพี่น้องเสื้อสุดเสริมบ่ค่ะ
เอาพอดีเลย
เฮาสิทันเบิ่นบ่แค่นั้นล่ะมื้อนี้เพิ่นยังบ่ทันตื่นโตเพราะว่าเฮ็ดอันเพิ่นว่าฝนหัวตะตกซื่อๆค่ะ
คนนะ คนนะก็ตก
เพิ่งดูพี่น้องพุ่นน่ะ
เสียงปัญหาครับ
เต็มพระถาดเลยค่ะ
นี่ครับ
นี่ค่ะผลรวมของมื้อนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเสริมกสิขอไว้สำนี้ละเด้อค่ะเฮ็ดเฮากับพุ่นละได้เก่งง่ายพุ่นค่ะพี่น้องนี่ค่ะอันนั้นไปขายก็ได้อยู่ประมาณคิดว่าประมาณ300ถึง400 บาทเด้อค่ะเนี่ยพี่น้องต้องรอเขาสั่งเบิ่งก่อนเนาะหรือสิสั่งเบิ่งก่อนเถอะว่าได้ฮอดกิโลป่ะกิโลนึงมันขาย300 บาทค่ะบางถ้าไปขายบางตลาดก็ได้ขายอยู่400 บาทเด้อค่ะไส้นี่เนี่ย กลุ่มนี้จะได้400 บาทถ้าอันนี้ก็อยู่ที่250ได้อยู่เนาะเถอะเนาะเนี่ยค่ะก็แยกตามราคาตามบันดอกเท่าแต่ว่าช่วงนี้ก็เฮ็ดยังบ่ออกหลายมันก็ซื้อกินได้อยู่ค่ะ300 บาท สำหรับคลิปนี้ก็จะไว้ส่ำนี้เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ